School.
โอกาสหน้านะคะ เวลาไม่พอค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่เปิดไบเนสแฟนคลับจะส่งมาถล่มหรือไม่เปิดดี ไม่เปิดดีกว่า พักกันสักครู่ อ้าวช็อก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 เดี๋ยวเราอย่าว่าแต่คุณผู้ชมเลยพี่แจ๊กกะลีนก็ช็อกนะคะ วันนี้ช็อกกันทั้งวันเลยค่ะ ไปดูไบรท์เนสกันดีกว่านะคะ แฟนคลับเยอะมากแล้วก็ทำตามกระแสเรียกร้องกันเลยนะคะ เพราะเมื่อวานนี้เขามีการโปรโมทละครของเขาบ่วงมารในเรื่องเนี่ยค่ะเนสรับบทเป็นคุณแม่นะคะ ซึ่งกลับชาติมาเกิดนะคะ เป็นแม่ของไบรท์กันอีกทีค่ะ มีข่าวด้วยนะคะว่ามีหึงมีหวงกับคุณกู๊ดเพราะว่าจริงๆแล้วพระเอกเนี่ยเป็นกู๊ดคู่กับน้องเนสเขาบอกว่าไบรท์เนี่ยค่ะเช็คมอนิตรงมอนิเตอร์ love ทรง love scene ไม่ไหวกันเลยทีเดียวเรื่องจริงเป็นยังไงไปฟังให้มันจิ้นแล้วก็ฟินกับคู่จิ้นไบรท์เนส af9 กันเลยดีกว่าค่ะ af9 สีพูดผิดไปดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีบ่วงมารนะคะ กู๊ดยังไม่มาไง
<laughs> เออวันนี้พี่กู๊ดมาหรือเปล่าเนี่ย
อ่า
มันไม่รู้อ่ะมีหรือเปล่า
น่าจะมา น่าจะมาพระเอกของเราค่ะ
โอ้ ค่ะแต่ว่าสีดอกไม้นี่เข้ากับสีปากเลย
อ่าได้อยู่เออ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะบ่วงมาร on ไปแล้วนะคะ
ค่ะ
สอง week ป่ะคะ
ใช่ อันนี้เป็นวีคที่สอง
อ่า week week แรกวันนี้ week สองครับผม
อ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ feedback
โอ้ยด
โอ้ยดีนะใชี่
โอเคเลยนะ เพราะว่าถือว่าแบบเป็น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 ครั้งเป็นครั้งแรกที่ on นะคะแล้วพอพอพอรู้ว่า
อ่าค่ะ
feedback ดี แล้วก็คนทำงานก็ดีใจเนาะพี่แจงเนาะทั้งตัวนักแสดงแล้วก็พี่ๆทีมงานก็แบบว่าเฮ้ยสนุกอ่ะ
ค่ะ อ่า
ใช่
อยากจะแบบอยากจะดูอีกแล้วอยากจะดูว่าเอ้ยตอนต่อไปเนี่ยคนจะดูเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะก็เลยต้องมาฉลองนิดนึงครับผมค่ะพี่ไบร์ทออกยังคะ
ใช่ค่ะอืม
ออกแล้วครับออกมานิดหน่อยครับผมก็
อ่า แล้วเป็นไงบ้างเอ่ย
โอ้ <laughs> อายตัวเอง
ได้ดูตัวเองในจอแล้ว
เขากลับมาจากนอก
อ่า
ดูแล้วแบบว่าคือเราไม่เคยเห็นเราเล่นละครในทีวีไงมันเป็นเรื่องแรกด้วยก็เห็นแล้วอายไงแบบว่า
อ่าอ่าค่ะ เขินเขินเขาเรียกว่าเขิน
มา ครอบครัวทุกคนก็หัวเราะกันชอบใจอะไรอย่างเงี้ย
เป็นหนุ่มนอก
ค่ะใช่
ครับ
แต่ในเรื่องอย่างที่บอกบ่วงมารนี่คือเข้มข้นมาก
มากค่ะ
คือต้องแบบย้อนกลับไปมา
ดูจากการแต่งตัวก็รู้แล้วครั่บว่า
ใช
นี่แซบ
เข้มข้น
วันนี้แต่งมาเป็นชมปรางนะคะคือแบบว่าพอพอคนดูชมปรางก็จะจะเริ่มหมั่นไส้แต่คืออยากจะบอกว่าอันนี้มันแค่จุดเริ่มต้นอย่าเพิ่งหมั่นไส้เร็วค่ะ
แซบ อ่า ค่ะ
คือเขาจะมีวิธีการแบบว่าแผนการจะเข้าไปตะล่อมหนุ่มๆยังไงก็ต้องรอติดตาม
อ่า อ่า ค่ะ
ตัดล้อม
ชม
พูดง่ายๆคือยั่วนั่นเอง
ยั่วเย้ายวนจะดูเน็ตเป็นแนวนั้นจะเป็นยังไงก็ต้องฝากติดตามด้วยนะคะ
อ่า ค่ะ เป็นเพราะบทบาทเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะตัวจริงก็อยู่ในกำมือของพี่ไบร์ทอยู่โอ้
แน่ เป็นคนใสๆเออ
ชง เออนะคะมีเรื่องเมาส์
มาว่าอะไรครับ
วันก่อนเจอกู๊ด เค พี เอ็น
อ่า
เจอพี่กู๊ด
กู๊ดบอกว่ามีอยู่ฉากหนึ่งที่เขาต้องเล่นกับเนส
อ่า
love scene นั่นแหละ
อ่าฮะ
อ่าแล้วไบร์ทก็หายตัวไปไม่รู้แต่ว่าเปิดรถตู้มาไบร์ทบอกว่าแน่ใกล้ไปนะจริงไหม
เฮ้ยตอนไหน
โอ้ยมันนานแล้วนั่นน่ะ
นานแล้ว
เออเล่าให้ฟัง
ไม่เราก็พูดขำๆเฉยๆ
เอาเหรอเอาเหรอ
ก็เห็นเขาชอบล้ออะไรล้อล้อไบค์กับเนสไงไบค์ก็เลยจัดให้อะไรอย่างงี้เออ
นี่ทำไมต้องไปเช็คมอนิเตอร์ด้วยอ่ะ
ไปดูเฉยๆไปดูการทำงานมันร้อน
ไม่รถรถนั้นมันมีแอร์ไง
ใช่มันร้อนข้างนอกมันร้อนตอนนั้นเราก็แบบว่าอยากดูภายในอะไรอย่างงี้เป็นยังไง
อ่ะดูภายใน
อยากดูภายใน
ภายใน
ภายในรถ
<laughs> อ๋อภายใน
รถอ่า
เออแล้วเคยเห็นซีนปุ๊บก็แบบออกมาแซวเฉยๆอะไรอย่าง
รถจ้ะ
เออค่ะก็คือถามจริงๆห่วงไหมคะ
งี้ ไม่ไม่ไม่ห่วงครับห่วงอะไรอยู่
เออ
ใช่เป็นการแสดง
ก็เป็นคู่จิ้นเป็นเพื่อนไงห่วงเพื่อน
ใช
ไม่ไม่ห่วงหรอกค่ะ
่
แล้วเนสนะคะเล่น love scene เขินไหมเอ่ย
คือตลกมากกว่าค่ะ เราเนี่ยจะแบบสนิทกันแล้วก็คุยเล่นตลกตลอดเวลา แต่พอได้เล่นคู่กันแล้วทำอะไรจริงจังเนี่ย
อ่า
มันก็จะอดขำหน้ากันไม่ได้ไง แล้วก็แบบ
มองหน้ากันแล้วเออเธอฉันรักนะ
อ๋อ คือแบบมันไม่ใช่อะมันตลกอะเขาก็แบบพี่กูจะแกล้งนะ
เออ
คือนางจะชอบแกล้งไงอย่างเช่นเวลาแบบจะต้องแบบมองตาใกล้เนี่ย
เออเออ
ก็จะชอบทำตาเหล่อะไรอย่างเงี้ย คือทำให้เราเสียสมาธิไงค่ะ ใช่ถามว่าเขินไหมไม่เขิน
เออ
พยายามให้ไม่ขำแล้วกัน ช่วยกันไม่ให้ขำอย่างงี้ค่ะใช่
อ่า ค่ะไปสบายใจได้นะคะ
<laughs> สบายใจอยู่แล้ว
เอาแซวเล่นครับแซวไง
ครับผมไม่ได้เขิน
แต่ไปแต่ไปก็หล่อขึ้นนะคะ
ค่ะ
ผอมลง
ได้มีแต่คนทักครับช่วงนี้
นี่ ไม่ค่อยอวยเลยทำไมผอมล่ะคะเนสบอกหรือว่า
ไม่ค่อยอวย
มันอาจจะเป็นเพราะว่าจัดฟันอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วมั้งใช่เพราะว่าไม่สังเกตว่าไม่ก็กินปกตินะฮะกินเยอะกว่าเดิมด้วยแต่ทำไมมีคนทักผอมก็ไม่เข้าใจ
เออ ค่ะ เออ
อาจจะฟันเข้าแล้วหน้าลงอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า อ่าแล้วเนสสวยขึ้นไหมคะ
เนทเนทก็ปกตินะก็
ชุดวันนี้เป็นไงบ้าง
โอ้โหวันนี้แปลกตามากครับผมปกติก็จะแต่งตัวแบบว่า
อ่า เงิบเงิบไป
ก็แต่งเยอะอยู่แล้วแต่
แรงแต่งเยอะคืออะไรเขาแต่งดูงาน
ละละ อ๋อวันนี้ก็มาแบบว่า
เป็นชมปลาไง
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
นะ แต่ดอกไม้นี่เหมือนแบบกว้างอะไรนะกั้นขางกวาง
สวยอีกแบบ
กั้นขวาง
กลางรัก ช่างเรา
ไอ้ของกลาง
ต้องไปเรียนไทยด้วยกันใหม่โอเคนะเออ
เอออาค่ะแต่ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ True for you อ่ะวันไหนบ้างคะโมงมัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ทุกวันพฤหัสศุกร์นะคะ เวลาทุ่มถึงสองทุ่มทางช่อง
ค่ะ
True for you ครับผม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทุ่ม
เวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครับ
หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มค่ะใช่ฝากติดตามด้วยนะ
ค่ะก็ติดตามได้
ใช่
คะ ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยค่ะ ห้ามพลาดแม้แต่ตอนเดียวนะคะ เดี๋ยวคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
อ่า
คุยกับใครไม่รู้เรื่อง
เขายะไม่รู้
อ๋อไม่รู้
ขอติ่งลีลานิดนึงอ่าตัวเองซ้อมไปถึงไหนเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเสร็จจากงานนี้เราก็ต้องไปต่ออีก step หนึ่งใช่ค่ะ
สเต็ปกระทิงแดงกระทิงดุแล้วนะ
ใช่คือ step กระทิงแดงเนี่ย ต่อไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว แต่วันนี้เราต่อไจฟ์ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับผม
ซึ่งจะทำเป็นแบบแบบโชว์ใหม่เลยค่ะจะแปลกตา
แบบโชว์เหมือนกัน
ใช่ รับรองว่าเซอร์ไพรส์
ไบรท์นะคะเซอร์ไพรส์ไหมคะ
โหเซอร์ไพรส์แน่นอนเพราะว่าที่ผ่านมาในเราโชว์ในรูปแบบเป็นคู่ส่วนใหญ่แต่ว่ามาครั้งนี้คือ
เป็นขี้
ไม่ใช่
<laughs>
มีสี่คู่แล้วก็จะโชว์แบบว่าโชว์เดียวสี่คู่เลย
สี่คู่ สี่คู่
แปดคน
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
ก็ต้องไม่ให้กำลังใจกันวันที่
วันที่ หก กับวันที่ เจ็ด กันยายนนะคะที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากค่ะ
ครับ ก็ไปเชียร์
วันที่หกวันที่เจ็ดก็วันที่หกเราจะมีร้องเพลงกันก่อนใช่แล้วก็วันที่เจ็ดนี่คือเป็นวันออกสเต็ปละ
อ่า อ่า
อ่
อ่าเหมือน
อ่า
า
วันที่หกมั่นวันที่เจ็ดแต่ง
แน
ไม่
่ <laughs> ส่งไปอีเดี๋ยวกินใบไม้ก่อนนะ
ชงไป เออ พูดถึงโซ่นิดนึงสตรีเหล็กอ่ะเป็นไงบ้าง
ค่ะ อ๋อ เมื่อเช้าก็เห็นข่าวอยู่นะ
เป็นไงบ้าง
เนว่านางใช่แล้วแหละ
นางใช่
เหมือนไหมล่ะตลกอะเหมือนเหมือน character เขา
นางไงนี่ นางนางเอารูปมาอวดในกรุ๊ป
อ่
เออ
เออสวยเชียวแต่ละรูป
า แล้วก็
สามสี่รูปอะไรอย่างงี้
แล้วก็อัพรูปในไอจีแล้วก็ติดแท็กเพื่อนผู้หญิงว่าฉันจะสวยกว่าเธออะไรอย่างเงี้ย
เออไม่จะจีบไหม
อ่า โอ้ยจีบไม่ลงแล้วครับ
ดูลำแข้งซะก่อน
อืม จิ้นและฟินกันไปนะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าแฟนนี้ของทรายมาแล้วนะคะคุณชาลส์มากันหนวดดกกันเลยละค่ะพักกันแป๊บนึงค่ะ